มีพระใส่พระ
ก็จิตใจตัวเองนั่นแหละ
ของพระร่วงลพบุรี
ติดตัวตลอดสามวงนี้ ขาดวงใดวงหนึ่งไม่ได้
แขวนสร้อยพระแค่แค่เส้นเดียวที่ที่แม่ยายมอบให้
มีพระค่ะมีเขี้ยวเสือ
ไม่มูเลยถ้าถามว่าต้องแบบออกมาจากบ้านต้องสีนี้ต้องเท้านี้อะไรไม่ได้ทำ
ไม่มูครับ
มีสิ่งที่นับถือมีสวดมนต์บ้าง
สายมูไหมน่าจะใช่นะเพราะเรามีความเชื่อมีความเชื่อในสิ่งในเรื่องที่ว่าเราเป็นไทยพุทธ
เออคงไม่ใช่นะครับก็แขวนสร้อยพระแค่แค่เส้นเดียวที่ที่แม่ยายมอบให้ก็ไม่ได้มีสายมูอย่างอื่นครับ
ตะเวนไปตามที่ต่างๆอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าแล้วแต่โอกาสว่าไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เคารพนับถืออย่างเงี้ยค่ะ
มีพระใส่พระอะไรพกพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี แล้วก็มีแบบหวั่นใจหรือว่ากลัวหรือว่าเครียดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสวดมนต์
ก็จิตใจตัวเองนั่นแหละยึดอยากยึดเลยที่สุด
ทุกเช้าก็ต้องอาราธนาพระที่คอทุกเช้าอยู่แล้วก่อนออกมาแล้วก็ต้องสวดอาราธนาพระขึ้นคอทุกเช้าอยู่แล้วผมเองก็ท้องพระร่วงลพบุรีปากก็เป็นปากพระร่วงพูดแล้วต้องเป็นจริงๆพูดแล้วต้องทำได้พกมาแต่อยู่ในคอ
ที่หลวงปู่ดูครับส่วนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเพชรตาแมวครูบาอาจารย์บอกว่ามีเทวดาอยู่ในนี้ปกปักรักษาเราผมไหว้บูชาเพราะว่าเราเลื่อมใสมากกว่าเราก็อยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าคุ้มครองเรา
อยู่ข้างในนี่แหละครับแต่น่าจะออกมาไม่ได้ <laughs> เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราทุกคนครับ
ก็มีพระค่ะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือมานานแล้วมีมีเขี้ยวเสือค่ะ อย่างเสือเนาะก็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 รู้อยู่แล้วว่าเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ให้ทุกคนได้ให้ความร่วมมือในการทำงานด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีมูบ้างเพราะเราก็มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนาะเวลาจะผ่านพระพรหมเราก็ไหว้ตลอดแล้วก็แต่ว่าเราก็ไม่อธิษฐานอะไรก็อธิษฐานให้ให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องครับ
โอ้ยอันนี้แป้งบอกใครไม่ได้เพราะว่าแป้งมูมาตั้งแต่เด็กแต่แป้งไม่บอกว่ามูขนาดไหน
อ่าไม่ไม่ใช่ครับ
แล้วก็มีแหวนที่เอาวัดโพท่านให้มาก็ใส่ตลอดครับ
แป้งเป็นคนที่เรียนโหราศาสตร์ดวงไทยมาตั้งแต่ตอนแป้งอายุน้อยๆแป้งชอบมาก
ไม่ไม่ไม่ได้พกเครื่องรางของขลังแต่ว่าก่อนทำงานก็จะปกติจะไปไหว้ศาลหลักเมืองครับมีความเชื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับแล้วก็ศาลหลักเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆกับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ